งานนี้ Alphard มีคู่แข่งแล้วฮะและเป็นไฟฟ้าด้วยนะด้านหลังนี้เนี่ยคือ ZEEKR 009 นะครับทั้งสีขาวและสีดำเลยนะครับคันนี้เนี่ยเป็นครั้งแรกนะครับที่เราจะได้พวงมาลัยขวานะครับมาแล้วพวงมาลัยขวาคันเร่งต่างๆที่วางมานะครับวางมาแบบสำหรับพวงมาลัยขวาจริงๆนะครับไม่ได้มีการแบบเอ้ยวางมาไม่ดีนะครับแบบบดบังนะครับใช้งานยากนะครับออแกนไทยนะครับก็มาให้ใช้งานนะและห้องโดยสารตอนหลังอ่ะโอเคใครที่เคยเห็นห้องโดยสารตอนหลังของ ZEEKR 009 อ่ะเป็นอย่างไรอ่ะในรุ่นของพวงมาลัยขับซ้ายนะครับรุ่นนี้เนี่ยก็เป็นแบบนั้นเลยนะครับอ่ะผมเข้ามานะครับตำแหน่งคนนั่งของผู้บริหาร คือ เบาะดีนะครับ captain seat นะครับแบบมิกกี้เมาส์ความนุ่มนะครับความพรีเมียมของหนังคือ ZEEKR เนี่ยต้องบอกว่าหนังเขาค่อนข้างพรีเมียมดีมากๆอยู่แล้วนะครับ ผมนั่งนี่คือพอดีทุกคันจริงๆของ ZEEKR นั่งแล้วรู้สึกแบบ จังหวะรองหัวจังหวะรองขาต่างๆนะครับเต็มข้อพับขาเลยนะครับอ่ะผมเนี่ยนั่งมาแบบนี้เนี่ยดูดิพอดีข้อพับผมเลยสบายมากแล้วคุณดูประตูที่เปิดได้ฮะประตูเปิดได้กว้างนะครับ ผมว่าไซส์ใกล้ๆ Alphard นั่นแหละใกล้ๆกันเลยนะครับนั่งกัน4คนมาตรฐานสำหรับรถประเภทนี้เนาะแล้วถ้าผมกดปุ่มนี้นะครับจะเห็นว่าฝั่งของที่รองขาด้านหน้าเนี่ยจะมาแบบไฟฟ้าด้วยนะครับอ่ะเนี่ยผมก็สามารถที่จะวางขานะครับได้แบบนี้เลยนะครับซึ่งผมว่าพอคุณปรับเบาะถอยนอนเนี่ย พอผมปรับให้พอดีนะครับอันนี้สามารถปรับเบาะไปด้านหน้าได้ด้วยนะครับเห็นปะผมสามารถปรับนะครับกดปุ่มเดียวเนี่ย เบาะด้านหน้าก็จะเลื่อนไปนะครับเบาะนี้ก็จะเลื่อนมานะสามารถที่จะนั่งได้แบบพอดีพอดีเลยครับ อ่ะอย่างนี้ขาอาจจะติดหน่อยใช่ไหมแล้วก็ถอยเบาะกลับมานะครับ อ่ะก็จะไกลมากขึ้นนะครับผมก็สามารถที่จะนั่งพักผ่อนนะครับในองศาที่แบบสบายๆแบบนี้ได้เลยครับอยากจะนั่ง first class และเราก็สามารถกลับมาได้นะครับพวงมาลัยขวาคนนั่งผู้บริหารอยู่ซ้ายนะครับสบายจังหวะยืดขาผมว่าสูง180ก็ได้นะเบาะนี่ยังถอยได้อีกนะครับถอยได้อีกเยอะเลยอ่ะเนี่ยถอย ผมถอยสุดเลยนะครับ ถอยสุดนี่ขาคือแบบวางเกือบจะไม่ถึงนะครับเนี่ยปิ่มๆนิดเดียวเองนะครับดังนั้นใครที่สูงจัดๆนะครับคุณเอนยาวๆนั่งยาวๆเนี่ยสบายแน่นอนครับหรือว่าคนที่แบบอาจจะมีช่วงขาที่สั้นกว่าผมนะครับอาจจะเป็นเด็กๆนะครับหรือว่าผู้หญิงเนี่ยอ่ะลองว่าใกล้ๆได้ไหมบางทีเฉพาะคนขายาวใช่ไหมไม่นะดูดิเราหดขาแบบนี้เลยนะครับดังนั้นเนี่ยไม่ว่าคุณจะตัวเล็กตัวใหญ่นะครับเป็นเด็กเป็นผู้ใหญ่เนี่ยสามารถที่จะนั่ง rest seat แบบนี้ได้เลยครับใน ZEEKR 009 รองน่อง เรียกว่ารองเท้าด้วยกันนะ นี่ครับทุกอย่างทำงาน auto เป็นไฟฟ้านะครับพอดีเลยนะครับนั่งแบบนี้ อยากปรับรองหลังขึ้นมานะครับให้องศาตั้งหน่อย แบบนี้คือกำลังสบายนะครับกับการเดินทางนะก็กดปุ่มเดียวนะครับจะกลับมา ครบนะครับด้านหลังก็ครบนะครับสามารถปรับได้จากตรงนี้นะครับ ปรับเอนนอนสุดนะครับแบบ rest seat นะครับ zero gravity ตรงนี้ได้เลยนะครับ นี่แล้วก็มี memory ให้ด้วยนะ เฮ้ยมีนวดหลังด้วยนวดหลังด้วยแต่ว่าไม่ได้หนักขนาดเก้าอี้นวดนะครับมีความแบบนุ่มๆหน่อยดีอะสำหรับการเดินทางนะครับไม่หนักเกินไปแล้วก็อีกหนึ่งไฮไลท์นะครับก็คือที่วางแขนเนี่ยสามารถเปิดขึ้นมาได้นะครับเป็นโต๊ะนะครับ แบบนี้ก็ได้นะครับอ่ะหรือว่าคุณจะเปิดขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งนะครับสำหรับให้มันกว้างขึ้นนะครับสมมติว่าลูกๆรับประทานอาหารนะครับหรือว่าอาจจะเป็นการใช้แท็บเล็ตเล็กๆนะครับเซ็นเช็คเล็กๆเนี่ยผมว่าตรงนี้เนี่ยก็สามารถใช้งานได้อยู่นะครับแต่ว่าจะไม่สามารถเลื่อนมาได้นะจะ fix ที่ตำแหน่งนี้นะครับเจ้าโต๊ะนี้นะครับมีให้ทั้งสองฝั่งนะครับฝั่งนี้เนี่ยก็มีมาให้เช่นกันนะครับดังนั้นเนี่ยไม่ต้องกลัวว่าฝั่งไหนจะน้อยใจไปนะครับมีโต๊ะฝั่งเดียวมีให้สองฝั่งเหมือนกันเลยครับสำหรับเบาะแถวที่2นี้นะครับอ่ะตรงนี้ที่วางแก้วได้นะครับแล้วก็ไม่ใช้นะครับก็สามารถพับเก็บไปตอนนี้นะครับเบาะนวดก็ทำงานอยู่นะครับรู้สึกว่า ถ้านั่งแบบนี้ก็ผ่อนคลายดีนะ ไม่กว้างเท่า i7 นะครับแต่พรีเมียมอันนี้เป็นไฟนะครับอันนี้เป็นไฟ นะจ๊ะไฟก็เป็นแบบ soft close ด้วยนะครับ นี่ค่อยๆติดมานะครับหลังคากระจกนะครับไม่เหมือน Alphard นะอยากได้แบบตรงกลางแผ่นยาวๆเลยนะครับสำหรับใช้งานหรือว่าจะถ่ายคอนเทนต์เนี่ยผมว่าแบบกระจกใหญ่ๆแบบนี้ก็สามารถใช้งานได้สะดวกสบายมากกว่าครับ ตู้เย็นนะจ๊ะ การชาร์จไฟนะครับอันนี้100 วัตต์เลยนะครับอันนี้60 วัตต์นะครับ ครบจริงๆอันนี้ช่องแอร์หลัง ตรงนี้1ช่องมาเอาลงจากข้างบนลงมานะครับเกี่ยวข้างล่างตรงนี้ แล้วก็เปิดลงนะครับ กดตรงนี้ก็ได้นะครับ กดทีเดียวนะครับก็สามารถปิดได้เลย ในเบาะนั่งแถว3นะครับโอ้โห คุณ ดีกับAlphardอีก จริง นุ่มคือผมชอบความที่แบบเขาเป็น นุ่มอะทุกอย่างนะครับตรงนี้อาจจะแข็งนิดนึงพยายามทำให้มันนุ่มทั้งหมดนะครับที่รองแขนตรงนี้แม้แต่ที่กำแพงนะครับ ที่ผนังเนี่ยก็ทำนุ่มนะครับแล้วคุณดูดิผมนั่งเนี่ย สบาย นี่ขนาดแถว3นะครับและเบาะแถว2นี่คือถอยมาเรียกว่าแทบจะสุดเลยนะครับผมก็ยังสามารถวางขาได้สอดขานะครับสอดเท้าเข้าไปในใต้เบาะหน้าได้นะครับคุณดูนะ เบาะนี่คือถอยมาจัดๆเลยนะครับสุดจัดๆเลยดังนั้นถ้าเกิดว่าไม่ได้ถอยจัดแบบนี้เนี่ยก็คือสามารถที่จะนั่งแบบสบายๆได้เลยในแถว3นะครับใครที่ครอบครัวใหญ่นะครับไม่จำเป็นแล้วว่าเบาะแถว3เนี่ยอาจจะต้องเป็นแบบพี่เลี้ยงเรานั่งนะครับ นั่งจริงๆนะครับใช้งานจริงๆเนี่ย6คน6ซีทผมว่าสามารถต้องรอดูตอนขับจริงนะครับว่าขับจริงเนี่ยอาจจะโยนไหมนะครับจะดีมากน้อยแค่ไหนนะครับเพราะน้ำหนักตัวเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับแม้เป็นแถว3เองนะครับก็จะมีม่านหลังมาให้สำหรับการบังแดดด้วยนะครับในสัมภาระหลังนะครับก็ยังเหลือระยะห่างจากกระจกหลังค่อนข้างมากนะครับเหลือเยอะเลยนะครับเป็นคันหนึ่งที่ผมว่าแถว3เหลือห่างจากตอนหลังเยอะนะครับดังนั้นถ้าเกิดว่าเราคำนึงเรื่องความปลอดภัยว่ารถที่แบบนั่ง ใกล้ๆกระจกหลังแล้วอาจจะแบบมีปัญหาเรื่องของแบบชนท้ายมาอุบัติเหตุมาเนี่ยไม่ปลอดภัยคันนี้ระยะค่อนข้างเหลือเยอะนะครับดังนั้นเนี่ยผมว่านั่ง6คน6ซีทได้จริงๆเลยนะครับและการเข้าออกนะครับเนี่ยดูดิ ไม่ได้ลำบากเลยครับ ผมสามารถเข้าออกได้ง่ายๆแบบนี้นะครับ ตัวของกัปตัน seat นะครับแถว2นะครับหรือว่าจะเป็นคนขับเองนะครับ คนขับเองก็ตามสไตล์ของ ZEEKR แหละว่าด้วยความเป็น two-tone นะครับด้วยการที่ทำห้องโดยสารสีอมขาวแบบนี้นะครับและตัวเบาะของคนผู้โดยสารตอนหน้าเนี่ยก็เป็นมิกกี้เมาส์เหมือนกันนะครับ สวยงามนะครับ เบาะเจาะรูมาถึงด้านข้างเลยนะครับ นิ่มหนังดี ความโปร่งโล่งนะครับ รู้สึกได้เลยว่าตัวรถโล่งมากนะครับตำแหน่งการขับก็ดีนะ ไม่ใช่แบบว่าเป็นรถตู้มานะครับ แล้วคนขับจะแบบลำบากนะครับ อันนี้คือ work นะครับ และผมก็สามารถที่จะใช้งานนะครับในการปิดประตูได้นะครับ ข้างๆเมื่อกี้ก็ถ่ายอยู่นะครับ เสียงดังปิดปุ๊บนี่คือเงียบเลย แล้วคุณดูดิ นั่งแล้วผมดูตัวเล็กมากๆในรถคันนี้เลยนะครับ ค่อนข้างโปร่งโล่งคันใหญ่มากนะครับ นั่งสบายมาก เครื่องเสียงตัวนี้เนี่ยได้เป็น premium sound จาก Yamaha เหมือนเดิมนะครับเสา A-pillar ด้านหน้านะครับก็จะเป็นแบบนี้ด้วยนะครับ จะเป็นแบบ window เล็กๆมาด้วย ดังนั้นเนี่ยสามารถที่จะมองเห็นได้นะครับ ต่อให้แบบมันจะค่อนข้างใหญ่นะครับ แล้วก็ค่อนข้างชันขึ้นมาเนี่ย รถมาข้างๆเนี่ยผมว่าคันเล็กๆหน่อยก็เห็นนะ แบบคนเนี่ยที่เป็นตากล้องของอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ของอีกเจ้าหนึ่งเนี่ยยืนอยู่นะครับ เห็นปะผมก็ยังสามารถเห็นได้อยู่นะครับ หน้าจอเองนะครับ การใช้งานเองหรูหรานะครับ ดีมากครับ ตรงนี้บุนุ่มมานะครับ ตรงนี้ก็ยังนุ่มอยู่นะครับ ทำนุ่มมาค่อนข้างเยอะเลย ตัวของซันรูฟเองนะครับ ก็จะแบ่งเป็น 2 ตอนนะครับ คือตอนหน้าเนี่ยก็จะเป็นตรงนี้นะครับ ส่วนหนึ่งนะครับอ่ะก็จะเป็นผ้าหลังคานะครับ สามารถที่จะปิดได้นะครับ หรือว่าจะเป็นตอนที่2ครับด้านหลังเนี่ยก็จะสามารถมีผ้าหลังคานะครับ มีตัวของซันรูฟด้านหลังเหมือนกันนะครับ ที่สามารถควบคุมจากด้านหลังได้นะครับทีนี้ยังไม่มีสเปคภาพรวมนะครับ ว่าเจ้าพวงมาลัยขวาของ ZEEKR 009 เนี่ยมีรายละเอียดอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเขาจะมาเฉลยอีกทีแล้วกันว่าแรงม้าเนี่ย500 กว่าม้าเนี่ยเท่าไหร่นะครับ โหมดต่างๆเป็นอย่างไรจะเหมือนอันนี้เป๊ะไหมคงต้องรอดูนะครับ แต่ว่าจากตรงนี้เนี่ยคุณสามารถปรับได้ด้วยนะครับว่าการกันสะเทือนเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับ ระดับมาตรฐานนะครับ ระดับต่ำระดับสูงเนี่ยก็สามารถปรับได้นะครับ กระตุ้นหลังนะครับ ไหลเวียนหลัง เห็นปะมันมีเบาะนวดนะครับในทุกส่วนเลยนะครับ ปรับการนวดได้หลากหลายรูปแบบด้วยนะครับ จะปรับจากจอกลางตรงนี้ก็ได้นะครับ หรือเป็นการปรับที่นั่งนะครับตำแหน่งคนขับนะครับ ปรับแบบไหนนะครับ พนักพิงหลังนะครับ จะปรับ นี่ครับ ปรับขึ้นนะครับ ปรับลง เบาะที่นั่งนะครับ นี่ครับ ยกขึ้น ค่อนข้างละเอียดมากๆนะครับ ตัวกล้องรอบคันนะครับ ก็คงตามสไตล์ของ ZEEKR แหละคมชัดดีนะครับ นี่ ขึ้นมา 4 จอแบบนี้เลยนะครับ ไม่ต้องกดสวิตช์ไปมานะครับ สามารถดูได้ 4 ล้อในทีเดียวเลยนะครับแอร์ก็คือแยกนะครับ เห็นปะจะเขียนว่าห้องนักบินนะครับ คือ cockpit นะครับ กับชั้นธุรกิจนะครับ <laughs> คุณสามารถเป็นนักบินได้นะ รวมถึงนะครับ นอกจากระบบการกันสะเทือนแล้วนะครับ ก็จะมีโหมดล้างรถด้วยนะครับ จะล้างรถเข้าโหมดล้างรถก่อนนะครับ จะได้เปลี่ยนในระบบต่างๆ ให้เหมาะสมนะครับ โหมดสัตว์เลี้ยงนะครับ ใช้งานได้นะครับ ทิ้งน้องหมาน้องแมวไว้ในรถนะครับ หรือว่าจะเป็นตัวของ camping นะครับ ก็มีเหมือนกันนะครับ camping ยาวๆได้เลยนะครับ ที่เป็นแบบ camping van นะครับ ใหญ่ๆนะครับ แบตเยอะๆ ตัวนี้เนี่ยเหมาะสมเลยนะครับ สามารถใช้งานได้เหมือนกัน บรรยากาศแบบนี้นะฮะ ไป camping สบายๆเลย หัวผมเนี่ยเหลือจากหลังคา เยอะมาก ดูดิ ล้อนะครับให้ขนาดที่ 265 45 R20 เลยนะครับ อาจจะดูบางไปนิดนึงนะครับ แต่ว่าผมว่าดูแล้วเนี่ยก็สวยสมกับตัวรถนะครับ ลายนี้ผมว่าเข้า car care นี่มีร้องแน่นอนนะครับ แต่สวยอะสมรถนะครับ ดูมีความ luxu นะฮะ เข้าใจเลือกลายนะ ผมว่า ZEEKR เลือกลายได้เก่งมากนะครับ ตัวของไฟหน้านะครับจะมาอยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับ ด้านบนนะครับจะเป็นตัวของไฟ daytime running light และก็ไฟเลี้ยวนะครับ ซึ่งผมว่าตำแหน่งไฟนี้เนี่ยก็ไม่ได้เตี้ยเกินไปนะ อยู่ประมาณพวกซีดานทั่วไปนะครับ หรืออาจจะสูงกว่าซีดานทั่วไปเล็กน้อยนะ ต้องรอดูการใช้งานจริงแหละว่าใช้งานจริงแล้วมันจะแตกต่างไหมนะครับ มันจะเตี้ยไปหรือเปล่า